อ๋อ เวนได้มาตอนนี้ตกใจเพิ่งไล่เสร็จนะ
เห็นอิชิอิให้สัมภาษณ์
อ๋อ
ไทยลีกอะครับนักเตะไทย
ไอ ไอที่หลังหลังจากประกาศรายชื่อใช่ไหมคือเขาให้สัมภาษณ์สื่อแหละก็อ่านแล้วเมื่อกี้เพิ่งอ่านเลยที่บอกว่าการคัดเลือกตัวรอบนี้มันยากเพราะว่านักฟุตบอลไทยอ่ะมันลงเล่นน้อยมันมีแต่ตัวต่างชาติในไทยลีกอันเนี้ยไม่เข้าใจว่าว่าพูดทำไมเพราะว่าในมุมนึงคือมันก็เป็นกฎมันเกิดขึ้นทั่วเอเชียไปแล้วอ่ะ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็ต่างชาติลงไม่จำกัดฉะนั้นแต่ละประเทศโดนหมดคราวนี้ในมุมนึงก็คือที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าอิชิก็ไม่ค่อยได้เรียกคนที่มีเกมลงเล่นสักเท่าไหร่อันนี้ถ้าเราพูดกันแฟร์ๆถูกป่ะล่าสุดพรรษาลงเล่นแทบจะต่อเนื่องแต่คุณเรียกสุพรรณทองสงยังติดอยู่เพราะคุณก็ยึดแกนชุดเดิมจากคิงส์ครับฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้ไม่ใช่ที่จะเอามาอ้างว่ามันเป็นเพราะต่างชาติลงเยอะมันรู้กันอยู่แล้วและถามว่าทุกสโมสรมีนักบอลไทยลงไหมมันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีอ้าวไม่งั้นคุณจะได้สลิงคานมาได้ไงสลิงคานก็ลงในสุโขทัยถูกไหมมันอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกใครมากกว่าหรือแม้แต่คนที่คุณคิดว่าเฮ้ยเรียกยากอ้าวแล้วธีราทรกับธีรศิลป์มันมันเรียกยากป่ะมันไม่ได้ยากนะแต่คุณจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเองคุณขาดตัวที่อาจจะมาช่วยออกบอลสมมติคุณอยากได้กฤษดากาแมนไปช่วยหลังผมว่าคุณก็เรียกได้อ้าวคุณก็ไม่เรียกมันมีนักบอลเกินกว่าจำนวนยี่สิบสามคนห้าสิบคนผมว่าทีมชาติไทยตอนนี้ถ้าเรียกในลีกอะต่อให้มันขาดมันก็มีมีเกินห้าสิบแน่นอนแต่คุณเลือกคนที่อยู่ในทะเบียนอะคุณเลือกคนที่ใช่หรือเปล่าคุณเลือกคนที่มันมีเกมลงเล่นจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณเอาคนที่มีเกมลงเล่นจริงนะผมว่ายังไงอ่ะมันไม่มีคำถามนี้ออกมาว่าเฮ้ยเพราะว่าในลีกมันมีต่างชาติเยอะมันใช่อยู่แล้วครับแล้วคุณจะไปแก้ไงอ่ะในเมื่อทุกประเทศมันก็เป็นดังนั้นมันก็ต้องหาคนที่มีคุณภาพมาเล่นเท่านั้นเองนะผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วสิ่งที่โค้ชต้องทำก็คือถ้าคุณเล่นนักบอลชุดประจำเข้ามามันต้องผลงานดีกว่านี้ในแง่ของความเข้าใจเรื่องวิธีการไม่ใช่ยังเสียประตูง่ายๆไม่ใช่ยังเล่นแล้วก็ความดุดันในการเล่นค่อยๆหายไปไม่มีมาตรฐานอันนี้ผมผมไม่เห็นด้วยแล้วก็งงมากว่าทำไมถึงถึงให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับ